หญิงอยู่ทางนี้จ้ะ ตาบอด
ถึงแม้ ว่าจะแกล้งตาบอดนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้บอกเขาเลยเห็นความสวยงาม
เขาสวย
ของศรีอุสา
น่า รัก ถ้าใครไม่ลง คนนั้นก็คงตาบอด อยากเข้าไปกอด อยู่ใกล้ ต้องปวดใจ ร้อนจี แต่ชีบาง นั้นตาบอด คิดแล้วมันทอดอะไร แต่พอ จะทำคลำได้
อ้าว
ก็คือขาย
ตาบอด
ลอตเตอรี่
อ๋อ
ถึงชี บา จะตาเสีย ก็อยากได้เมีย ตาดี
สินโท และศรีจันทรานะครับ ก็ตามมา
หล่อเสียได้ ตาบอดเสียได้แม่นึกเสียดายดวงตา เมื่อเพ่งพินิจพิจารณาเมื่อมองใบหน้าหนุ่มนี้ แจกตั้งแต่เช้า เจ้ามาช้า เงินที่ นำมา ก็หมด ไม่ต้อง สลดฟังเรา ถ้าอยากเพิ่งเศร้า มองสี ถอดสร้อยพระสงฆ์ก็เพราะสงสารมอบให้ขอทานทันท
ศรีอุสา
ี
จะมากเกินไปแล้วนะ